พระนครศรีอยุธยา ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา ท่ามกลางดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ บนซากอิฐโบราณสถานอันล้ำค่า บนกองเลือดบรรพบุรุษอยุธยา สร้างศรัทธาให้พวกเรามายาวนาน พระมงคลบพิตร พระพุทธปฏิมาที่ทรงพุทธานุภาพอันเป็นหลักกรุง เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพระนครศรีอยุธยา พระมงคลบพิตรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ภายในองค์ก่ออิฐเป็นแกนบุด้วยทองสำริดมีขนาดหน้าตักกว้าง 9.55 เมตร ส่วนสูงเฉพาะองค์พระไม่รวมฐานบัว 12.45 เมตร ส่วนฐานบัวสูง 4.50 เมตร รวมความสูง 16.95 เมตร เป็นพระพุทธรูปหล่อขนาดใหญ่องค์เดียวในประเทศไทย พระมงคลบพิตรไม่ปรากฏหลักฐานชัดว่าสร้างในรัชกาลใดแห่งกรุงศรีอยุธยา สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น เพราะพระพักตร์แม้จะมีลักษณะค่อนข้างเป็นวงรี แต่ยังคงเห็นเขาพระพักตร์เป็นเหลี่ยมอยู่ ซึ่งเป็นพุทธลักษณะแบบอยุธยาตอนต้น เมื่อพิจารณาถึงเส้นพระโขนงที่โค้ง ก็จะพบว่าเป็นศิลปะที่ผสมผสานกับศิลปะสุโขทัยอีกด้วย จากหลักฐานมีอยู่ว่าเมื่อปีพุทธศักราช 2146 พระเจ้าทรงธรรม ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ชะลอพระมงคลบพิตรจากด้านตะวันออกของวังหลวง มาไว้ทางด้านตะวันตก ณที่ประดิษฐานปัจจุบัน และยังได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างพระมณฑปที่มีลักษณะเดียวกับมณฑปพระพุทธบาทสระบุรีสวมไว้ด้วย พระมงคลบพิตรพระพุทธรูปกลางแจ้ง องค์พระก่อด้วยอิฐแล้วหุ้มสำริดแผ่น เป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของไทย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2246 สมเด็จพระเจ้าเสือเกิดอสุนีบาตต้องพระมณฑปเกิดไฟไหม้พังลงมา ต้องพระศอของพระมงคลบพิตรหัก พระองค์จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รื้อเครื่องบนออกแล้วสร้างใหม่เป็นพระวิหาร แต่ยังคงทำเครื่องยอดอย่างมณฑปของเดิม ต่อมาในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรเป็นแม่กองบูรณปฏิสังขรณ์และได้รื้อยอดมณฑปเดิมเปลี่ยนเป็นพระวิหารคล้ายในปัจจุบัน วิหารพระมงคลบพิตร ถูกไฟเผาผลาญครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 2310 จนเครื่องบนของพระวิหารพังลงมาถูกพระเมาลีและพระกรขวาขององค์พระชำรุด ในปีพุทธศักราช 2463 พระยาโบราณราชธานินขณะดำรงตำแหน่งสมุหเทศาภิบาลมณฑลกรุงเก่าได้ดำเนินการซ่อมพระเมาลีและพระกรข้างขวาของพระมงคลบพิตรที่หัก ให้เต็มบริบูรณ์ด้วยปูนปั้น ส่วนพระวิหารที่อยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรมก็ได้มีการบูรณะขึ้นใหม่ด้วยเช่นกัน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2474 คุณหญิงอมเรศสมบัติ มีศรัทธาปฏิสังขรณ์ฐานพระมงคลบพิตรขึ้นใหม่ ครั้งนั้นจำเป็นต้องลบรอยปูนปั้นของเดิมออกจนหมด เพื่อทำเป็นผ้าทิพย์ลวดลายใหม่เป็นแผ่นตรงแทน เมื่อปีพุทธศักราช 2499 พระวิหารที่ชำรุดหักพังเกือบจะโดยสิ้นเชิง ซึ่งในขณะนั้นนายอูนุนายกรัฐมนตรีสหภาพพม่า ได้มาเยือนอยุธยา และบริจาคเงินจำนวน 200,000 บาทร่วมกับฝ่ายรัฐบาลไทยอีก 250,000 บาท ได้บูรณะขึ้นใหม่อย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบัน จอมพลแปลกพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น มีบัญชาให้รื้อซากพระวิหารมงคลบพิตรของเก่าออกและได้สร้างขึ้นใหม่ให้เหมือนของเดิมดังปรากฏอยู่จนถึงทุกวันนี้ โดยเฉพาะองค์พระมงคลบพิตรนั้นได้ทาสีดำตลอดทั้งองค์ ต่อมาเมื่อพุทธศักราช 2533 สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จมาเป็นองค์ประธานเททองหล่อพระพุทธรูป และพระมงคลบพิตรจำลอง ได้ประทานพระดำริว่า ควรปิดทององค์พระมงคลบพิตรทั้งองค์จะทำให้องค์พระพุทธรูปมีพุทธลักษณะที่งดงามน่าเลื่อมใสศรัทธายิ่งขึ้นอาจจะเป็นการส่งเสริมศรัทธาของบรรดาพุทธศาสนิกชนอีกประการหนึ่งด้วย ประกอบกับเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาทรงนมัสการพระมงคลบพิตรและได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นจำนวนเงิน 70,000 บาทเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์องค์พระมงคลบพิตร ขณะนั้นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจึงร่วมกับมูลนิธิพระมงคลบพิตร ดำเนินการบูรณะปิดทององค์พระมงคลบพิตรเพื่อความสง่างามตามพระดำริของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทั้งนี้โดยการจัดทำเป็นโครงการบูรณะปิดทององค์พระมงคลบพิตรเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวโรกาสที่เจริญพระชนมพรรษา 5 รอบ ในพุทธศักราช 2535 อีกด้วย นับแต่สร้างอยุธยากรุงศรี 666 ปีที่ผันผ่าน คงเจริญรุ่งเรืองตลอดกาล ขอเชิญชวนทุกท่านมาเยี่ยมชม นมัสการองค์พระมงคลบพิตรเป็นมงคลชีวิตตลอดกาล